ซุ่มคบนางเอกร่วมช่อง 3 ปีไม่มีใครรู้ รู้จัก เพลงชนารดี นางเอกหวานใจเขตธาราเขต ดีกรีสาวงามเวทีดัง เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมาแบบเงียบๆ ไม่หวือหวา และน้อยครั้งที่จะลงภาพคู่ให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่ม เขตธาราเขตเพชรสุขใส นักแสดงสาว เพลงชนารดี โดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 7 พฤศจิกายน 2565 เพลงชนารดีได้ออกมาอัปเดตเรื่องหัวใจผ่านสื่อว่า ในตอนนี้คบหาดูใจกับเขตมานานร่วม 3 ปีแล้ว ไม่ได้เปิด แต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร มีพี่ๆแท็ก IG มาหาบ้าง เพลงเผยต่อว่าแฟนคลับของเขตน่ารักมาก และฝากเอ็นดูคู่เราด้วย ความรักในตอนนี้อยู่ในจุดที่แฮปปี้และโอเคมากๆ กับพี่เขตธาราเขต มีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังบ้าง มีพี่ๆนักข่าวถามบ้างเรื่องความรัก แต่จริงๆคู่เราก็ไม่ได้ปิด ไม่ได้เปิดมากเกินไป แฟนคลับพี่เขตน่ารักมาก ฝากแฟนคลับพี่เขตเอ็นดูหนูด้วย และยังไม่เคยเจออะไรที่รุนแรงกับแฟนคลับ ไม่เคยเจอถึงขั้นหึงหวง เพราะตนอยู่ในจุดที่โอเค ไม่ก้าวก่ายกันและกัน ซึ่งตัวพี่เขตเองเขาก็ให้เกียรติตนเองเช่นเดียวกัน ด้านเขตธาราเขตก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าต่างคนต่างเข้าใจ เราทั้งคู่จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งแต่ต้น ช่วงไม่มีงานขายต้นไม้ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ไปไหน เขาก็ไม่ทิ้งเรา ส่วนเรื่องอนาคตน้องเขาก็ยังเด็ก เราก็ยังไม่คุยกัน อยากให้เวลาน้องทำงานก่อน ส่วนงานพิธีกรก็ดีได้ลองมาชิมลาง ยอมรับเริ่มติดใจ ตอนนี้เริ่มได้เป็นพิธีกรงานบ้าง สนุกกับการเป็นฟรีแลนซ์ งานละครยังไม่ทิ้ง สำหรับเพลงชนารดี อุ่นทศรีที่แม้หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวในฐานะนักแสดงละครจักรวงศ์อย่างพระธิดาปฐมาในสังทอง ชนารดีอุ่นทศรีหรือเพลงมีพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดขอนแก่น ด้านการศึกษาระดับอุดมศึกษา เพลงเรียนที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และสาวเพลงยังเป็นอีกคนที่มีประสบการณ์ในเส้นทางนางงามมาหลายเวทีด้วยกัน โดยเริ่มจากคว้าตำแหน่งนางงามไหมจังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพ.ศ. 2558 ก่อนจะโดดมาแข่งขันในเวทีนางสาวไทย พ.ศ. 2559 ซึ่งสาวเพลงเข้าถึงรอบ 5 คนสุดท้าย และล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมากับเวที Miss Universe Thailand แม้สาวเพลงจะไม่ได้คว้ารางวัลอะไร แต่ก็ได้เข้าถึงรอบ 16 คนสุดท้าย และได้รับประสบการณ์มากมาย